สวัสดีครับ สุวิทย์ร่วมทองนะครับครูฝึกสอนฝ่ายขายนะครับจากบริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับสาขาศรีตรังครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ แนะนำนะครับแล้วก็อธิบายในส่วนของขั้นตอนนะครับการเชื่อมต่อฟังก์ชันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยี หนึ่งในเทคโนโลยีนะครับของ Toyota นะครับที่มีความหลากหลายนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Apple CarPlay นะครับซึ่งเป็น แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับอุปกรณ์จากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเข้าสู่ในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะครับของ Toyota นะครับซึ่ง จะทำให้ลูกค้าเนี่ยครับสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยในขณะที่เราขับขี่มากยิ่งขึ้นซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับวิธีการใช้งานในส่วนของ การเชื่อมต่อขั้นตอนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เชื่อมต่อยังไงให้มันสะดวกสบายเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็หลังจากที่เราคุยรายละเอียดเบื้องต้นถึงวิธีการเชื่อมต่อกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน รถนะครับซึ่งรถที่เราสาธิตก็จะเป็นในส่วนของ Hilux Revo นะครับมาดูอุปกรณ์นะครับง่ายๆนะครับในในส่วนของการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับก็จะมีในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับที่เป็น iPhone นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของสายนะครับ ที่เราชาร์จแบตอยู่ ปกตินะครับซึ่งเป็นสาย ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับ ซึ่งสายตัวนี้ ต้องเป็นสายที่เป็นสายแท้นะครับจากศูนย์เท่านั้นนะครับถ้าเป็นสายข้างนอกเนี่ยครับข้อมูลอาจจะเข้าไม่สมบูรณ์นะครับมาดูวิธีนะครับก็เสียบสายนะครับ ยู เอส บี เข้ากับเครื่องเสียง นะครับที่เป็น ยู เอส บี นะครับ อ่าแล้วก็เชื่อมต่อ สายนะครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมีคำถามขึ้นนะครับว่าเปิดใช้งานตอนนี้เราเปิดเป็นใช้งานครั้งเดียวนะครับแล้วก็ปลดล็อก หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ หลังจากที่เราปลดหน้าจอมือถือนะครับก็จะมีคำถามขึ้นนะครับก็อนุญาตเข้านะครับ ข้อมูลต่างๆก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของ การใช้งานซึ่งสะดวกสบายนะครับก็จะเป็นในส่วนของทัชสกรีนต่างๆนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีหลากหลายขึ้นนะครับก็สามารถที่จะให้ลูกค้าขับรถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับมันยังมีในส่วนของแผนที่ การใช้งานนะครับซึ่งเป็น Navigator นะครับสามารถกดปุ่มการใช้งานต่างๆนะครับเข้าไป เชื่อมต่อหาข้อมูลได้นะครับโดยเบื้องต้นนะครับตอนนี้ฟังเพลงนะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะแล้วก็ได้หลากหลายฟังก์ชันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นวิธีการเชื่อมต่อที่ง่ายๆนะครับ สามารถที่จะ เชื่อมต่อแล้วก็ ขับรถนะครับ ให้ ใช้งานได้ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็ถ้ามีในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่ามีการ ใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ก็เดี๋ยวผมจะมานำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับในส่วนของ Apple CarPlay กับหน้าจอเครื่องเสียงของรถยนต์ของ Toyota นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับสามารถที่จะ เข้ามาสอบถามนะครับ หรือว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ทั้ง Facebook นะครับในส่วนของ YouTube นะครับแล้วก็ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า แปด สามารถสอบคำถามได้ตลอดเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าคลิปหน้านะครับจะมี วิธีการหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างไหนมาแนะนำนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ